น้ำพริกพูดได้ไหมจ๊ะ
ขายน้ำพริกอยากได้อะไรมาหาเลยค่ะ
ว้าว
ว้ายว้ายควาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ การให้เจ๊ต้อยนะคะ
อันนี้ออกมาเนี่ย
จัดการ
เอามา
ไม่ต้องเอาออกจ้ะมันติดที่คาดผมอันนั้นอยู่แล้วนะนะเอาออกมาทั้งกล่องเลยหมายถึงอันนั้นนะเอาออกมาทั้งกล่องจ้ะ
แล้วอันนี้ จ้าจ้าจ้า นี่นะ
เอาออกมาด้วยเอาออกมาหมดเลยเราจะจัดกันใหม่เลยจ้ะ
โอเค จ้า
อ่ะอันนั้นเป็นเสื้ออันนั้นอันนั้นอันนั้นวางไว้อีกที่หนึ่ง
จ้าจ้าจ้า
อันนั้นเป็นเกาะอกไม่ไม่เกี่ยว วางไว้บนโซฟาก่อนได้จ้ะ
จ้า นี่วันนี้ใช่ไหม
เอาไว้ตรงนั้นก็ได้จ้ะ
จ้าจ้า
เอาไว้ตรงนั้นและที่คาดผมอยู่ในกล่องนั้นเอาออกมาอีกจ้ะ เอาออกมาให้ครบเลย
เรารู้ตัวเลยนะ
อ่าเอาเป็นกล่องเปล่านะ
คนมาคุยบ้านเราก็เยอะเลย
อ่ะ นะและอันนั้นในกล่องนั้นเอาออกมาด้วยจ้ะเราจะจัดเรียงใหม่ให้มันเป็นระเบียบนะเพราะตอนนี้น่าจะมี หกสิบเจ็ดสิบอันแล้วนะคะที่คาดผม
เยอะเลยเนาะ
เยอะมากเจ๊และถ้าเอาออกมาแล้วนะถูกใจอันไหนนะหยิบใส่ได้เลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรนี่ต้องวะรวมเธอจะได้ถ่ายรูปอย่างดีงามเนี่ย
ใส่ได้ใส่ได้เพราะว่าเป็นของเราเราใส่ได้
ใส่ตรงไหน
ใส่หัวไงที่คาดผมอ่ะ
โอ้ยไปใส่ทำไมเล่า
เอ้ามันใส่แล้วมันสวย
ชีวิตจริงอ่ะโอ้ยตำรวจเพื่อนพี่โนนมาคุยกับเราเยอะเลย
ตำรวจเพื่อนพี่โน่เขาไม่จับเรื่องคาดผม
โอ้ยเขามาคุยที่บ้าน
มันเกี่ยวอะไรกับที่คาดผมแล้วนะ
โอ้ยนี่แหละ สนิทกับพระสงฆ์เลยมาคุยกับพระสงฆ์ก่อน
มันก็ไม่เกี่ยวกับที่คาดผม
นี่แหละพระสงฆ์รู้เรื่องดีหมดเลย
นะนะเอาออกนั้นเอาออกมาให้หมดจ้ะ อ่า ไอหมอนสตรอเบอรี่เอาออกมาก่อนก็ได้จ้ะ อันใหญ่อันใหญ่เอาออกมาด้วย
นี่เหรอ
อันนั้นเอาออกมาเลยข้างนอกเลยจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
ไม่ไม่ต้องวางทับมานะนะเอามาให้หนูเออมาวางไว้เออโอเค
โอเค อืม
ในกล่องอันนั้นเอาของน้านะเอาออกมาให้หมดเลย แล้วน้าก็เรียงให้สวยงามใหม่ วันนี้เรามาเรียงกันใหม่นะ ศรัทธามากเลยเจ๊ต้อยอันนั้นหนูชอบมากเลยหนูขอยืมก่อนได้ไหม
อุ้ยเรา นี่เหรอเอาสิ
ขอยืมก่อนนะ
เอาสิดิสวย
หรือว่าหรือว่าเจ๊จะใส่อันนี้
ไม่ใส่เธอใส่เหรอมันเหมาะกับ
แล้วเจ๊จะใส่อันไหน เหมาะ
ศีรษะเธอ
เอาเหมาะกับหนูเหรอหนูขอยืมก่อนนะ
ใช่ เพราะว่าเราประจำวันเล้ยพระสงฆ์กุมมือเราเลยต้องซิเตอร์ตั้งแต่
โอ ขอบคุณนะจ๊ะ
เขาบอกไม่ทิ้งนะใครทำอะไรเธอรู้ดีนะพ่อพ่อสถาน
แล้วมีอันไหนมีอันไหนที่
แม่ใส่อิ่งก็พูดอย่างนี้เลย
น้าจะใส่อันไหนจ๊ะ
ไม่ใส่แล้วให้เธอใส่อะไรนี่ใส่ดี
ไม่ไม่นะ สวยไหม
ดี
น้าต้องใส่อันนึงนะเพราะตอนนี้ผมน้ากำลังยุ่งอยู่
ไหน
เนี่ยต้องใส่อันนึง
ทำไมพูดอย่างนี้เราอะ
ยุ่งจริงๆผมยุ่ง
ไม่ไม่จริงแล้ว
ยยุ่ง
ความจริงความจริงจะมาหมดแล้ว
น้าเลือกหนึ่งอันใส่เลยจ้ะ
โอ้ไม่เป็นไร
ใส่จ้ะต้องใส่นะเพราะผมยุ่งอุ้ยอันนี้น่ารัก
โอเคบ้านเราพี่สาวในเลิก เขาจำได้หมดเลยพระสงฆ์ที่วัด
อ่ะ นะ เอากล่องอะไรกระเด็นเลย
หืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ
เดี๋ยวกองอะไรอะ
เอาละจ้ะ อ่าน้าเลือก
มันหมดแล้วนะ
อ่าหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีละ
น้าเลือกมาหนึ่งอัน
โอเค
ใส่หนึ่งอันเลยจ้ะ
เพราะชีวิตเรานี่แหละ
น้าเลือกหนึ่งอันใส่หนึ่งอัน
ตำรวจบอกจะมากันเต็มเลย
สงสัยจะชอบอันนี้นะจับเออใส่เลยใส่เลยใส่เลยแหมชอบอันเป็นประเด็นซะด้วย
อืมใส่แล้วนะ
นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พระฟังเราหมดเลย พี่
ใส่
บ้านพี่ชายเราเยอะเลย
โอ้ใส่หงด้วยนะ อ่าจัดเลยจ้านะจัดเลย
จัดอะไรอะ
จัดที่คาดผมใส่กล่องให้เป็นระเบียบไง
โอเค ตะกี้บอกให้มันตั้งข้างนอกโอ้ยชีวิตจริงเรารู้เรื่องนะ
ไม่ให้เอาออกมาข้างนอกแล้วนะจัดใหม่ให้มันเป็นระเบียบไง เวลาใช้เราจะได้หยิบง่ายๆ เออ
อันนี้ไม่จับเอาออกนะ
เอาออกเลยเอาออกเลย
มันเป็นกล่องเปล่า
ใช่ใช่
เพราะเรารู้ดีหมดเลยนะ
อ่ารู้ดีหมดทุกอย่างอ่าเรียงไป
พระสงฆ์นี่แหละใส่ใจเราหมดเลย เพลงเพราะด้วย
เรียงให้เป็นระเบียบอ่าเพียงเพาะพอดี
เพลงคริสตังคาทอลิก
ถ้าน้าจับวางนอนๆอย่างนั้นมันจะหยิบใช้สะดวกไหมหนูว่าต้องวางตั้งๆไหม วางตั้งๆดีกว่านะหนูว่าเพราะเรามีเยอะมากเลย จับตั้งอ่ะจับตั้ง
พี่สาวเราก็อยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วางนอนแบบนั้นนะนะถ้าวางนอนอย่างนั้นเราจะหยิบใช้ลำบากนะหนูว่า
ตำรวจมาพูดกับเราแล้ว ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ใช้อย่างนี้
ทำไมจะไม่ใช้ใช้ทุกคืนเลย
โอ้ย พระสงฆ์คุยกับเราเลยในในจิตใจ
ใช้ทุกวันเลยอะ
เราไปวัดทุกวันเลย
นะแนวตั้งไม่เอาแนวนอนเดี๋ยวมันพัง
นี่พยายามนอนเนี่ย
ก็หนูบอกเอาแนวตั้งไม่เอาแนวนอนเพราะว่า
ตั้งยังไงอะ
อะจับตั้งอย่างเงี้ยจับเรียงอย่างเงี้ยเรียงเรียงเรียงเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย
แล้วจะมาสั่งได้ยังไงอะเนี่ย
ไม่ได้สั่งจ้ะหนูแนะนำ
โอ้นี่เจ๊จุกด้วยนะด้านในมาโนดเต็มเลยเดี๋ยวมากันเต็ม
อ่ะเนี่ยพอน้าทำเอง น้าทำอ่ะแล้วมันไม่สวยน่ะ
ให้เราตั้งยังไงเราไม่ใช่มีชีวิตอย่างนี้นะ
จับตั้งจ้ะมันจะดีกว่า
โอ้ยบ้านเราขายของเต็มเลย
จับตั้งแบบเนี้ย นั่นแหละคือวิธีเขาเรียกว่าแนวตั้งถูกต้องจ้ะ
อืม
นั่นแหละจับตั้งให้มันเป็นระเบียบ
โอ้ยเพลงเพราะด้วยนะ
เพียงพอไหมล่ะ
คาทอลิก คาทอลิกประจำบ้านเราเลยไม่พูดอะไรกับเราหรอก
วันนี้วันนี้ว่างนะคะ <laughs> วันนี้ว่างไม่มีออเดอร์น้ำพริกนะคะก็เลย
พี่สาว
จัดระเบียบของใช้ส่วนตัว ซี อี โอ พักหนึ่งวัน สองวันและสามวันแล้วเนี่ย ซี อี โอ พัก พักยาวเลย
เพลงพอนะ
จ้าใครสนใจก็สั่งกันได้นะจ๊ะน้ำพริก
นี่เราศาสนาคิดตังนะพระรู้เรื่องเลย
ป้ารัตนาปากแซบและปลาส้มเจ๊จุกนะจ๊ะสั่งได้นะ
บ้านเราตำรวจเคยมาประจำเลยเพื่อนพี่โน่
เจ๊ต้อยอยากทำงานนะคะ เหงาอะไม่งั้นนะก็จะนั่งฟังเพลง อยู่อย่างเงี้ย
ใคร
พวกเราอะ ถ้าเราไม่มีออเดอร์น้ำพริก
เธอหน้าโอ้ยอย่างนี้เลยนะ
เนาะ
หน้าเธอก็อย่ามาว่าเธอนะ
จ้ะ
เราเนะพระสอนแล้วหมดเลยยังไงยังไง ชีวิตจริงอะ คนก็มาพูดด้วยกันเยอะเลย
ถ้าไม่มีงานทำเจ๊ก็จะพูดวนๆอยู่ประประโยคเดิมแล้วก็นั่งฟังเพลงแล้วก็นั่งสวด
อืมไม่อย่างนั้นเลย
มีอยู่แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเป็นจริงเกิดขึ้นแล้ว เต็มแล้วเนาะ
ใส่ใส่อีกได้จ้ะมันมันใส่อีกได้นะหนูว่า
นี่ไงแน่นแล้วเนี่ย
ขยับได้ไหม
เนี่ยขยับแล้วขยับอีก
อ่าขยับอีกได้จ้ะ
พระคุยเราเสมอเราไปวัดเป็นประจำเลย
เพราะว่า เพราะว่าที่ที่วางของเราอะที่วางกล่องเราวางได้แค่อันเดียว เราวางสองกล่องไม่ได้
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ขยับขยับได้ไหม
เราทำอย่างนั้นไม่ได้พระสงฆ์บอก
ทำได้พระสงฆ์ไม่มาบอกพระสงฆ์เขาไม่มายุ่งเรื่องที่คาดผม
มาพูดในจิตใจเราเลยจะบอกรู้ตัวดีนะรัตนาบอกเรียนเป็นพยาบาล
โอ้ยพระสงฆ์เขาไม่มายุ่งเรื่องที่คาดผมนะ
เออเดี๋ยวก็เกิดขึ้นรู้รู้เรื่องหมดเลย
ได้ไหม
เริ่มเยอะแล้วนะ
ใช่จ้ะ